สวัสดีค่ะ แพทจากทาง ZoomCamera นะคะ วันนี้แพทจะพาทุกคนมารู้จักกับตัวนี้เลย Fujifilm Instax Wide Evo นะคะ ซึ่งตัวนี้มีโอกาสได้เอาไปใช้ประมาณวันกว่าๆทุกคนจะบอกว่าโอ้มีอะไรมาให้เล่าให้ฟังแบบเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็คลิปทั้งหมดที่ทุกคนเห็นนะคะ ก็ถ่ายด้วย Fujifilm เอ็กซ์ ที สี่ กับเลนส์ สิบแปด ห้าสิบห้า ถ้าอยากรู้ว่ารายละเอียดเป็นยังไงก็เข้าไปดูคลิปกันได้เลยค่ะ มาที่เรื่องแรกกันเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของความประทับใจเนาะที่เราเจอเขาครั้งแรกแล้วก็body ปุ่มการใช้งานต่างๆเป็นยังไงบ้างนะคะ ความประทับใจแรกเลยนะ หล่อแล้วก็เท่มากเห็นไหม คือกล้องตัวเนี้ยลักษณะภายนอกอะมันเหมือนกล้องฟิล์มที่แบบเราถ่ายเมื่อก่อนแล้วแบบคือวัสดุดีมากเลยนะเห็นไหมคือแบบงานประกอบเวลาเราเคาะไปเนี่ยก็คือจะไม่กองแกงเลยนะ แล้วก็จอด้านหลังก็คือใหญ่มากทุกคนนี่อย่างแรกเลยนะคะ คือมีความหล่อเท่วัสดุดี แล้วก็body ใช้งานง่ายนะ เอาจริงๆปุ่มเขาอะมีไม่ได้เยอะมากนะคะ ปุ่มก็ใช้งานง่ายอย่างตัวเนี้ย ตัวคันโยกตัวเนี้ยเอาไว้สำหรับการกดชัตเตอร์ลงมาเนาะ การกดชัตเตอร์ลงไปแบบนี้มันก็จะเป็นการถ่ายรูปนะคะ แล้วตรงนี้คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีกิมมิคตรงที่ว่าเขาจะมีปุ่มให้เราปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวเลนส์วายได้เลยนะ คือถ้าใครอยากถ่ายภาพให้มันมีความกว้างขึ้นอะไรเงี้ยเนาะ เช่นในกรณีที่แบบเราไปถ่ายเซลฟี่ตัวเอง หรือว่าไปถ่ายเพื่อนๆอะไรเงี้ย อยากจะได้แบบเลนส์วายขึ้นก็สามารถปรับขึ้นตรงนี้ได้เลยนะคะ คือมันใช้งานง่ายอะถ้าสมมติว่าเราเจอสถานการณ์ไหนก็ตามที่แบบเราต้องการถ่ายรูปอะไรเงี้ย เราสามารถปรับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆได้เลย ซึ่งอันนี้มันก็จะมีทั้งเอฟเฟกต์ที่เป็นเอฟเฟกต์ของตัวฟิล์มเนาะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ของภาพนะคะ ให้เราปรับสอง dial ตรงนี้นะ ด้านบนตรงนี้มันจะเป็นการปรับรูปแบบของฟิล์ม ซึ่ง สอง ด้านนี้เราสามารถ mix ในส่วนของตัวเอฟเฟกต์ของฟิล์มนะคะ แล้วก็เอฟเฟกต์ของภาพเนี่ยได้แบบร้อยแบบเลยนะ เออ ซึ่งอันนี้ก็เป็นกิมมิคอย่างหนึ่ง แต่ว่าส่วนใหญ่เองอะแพทก็ปรับไม่ได้เยอะมากแหละ ก็ชอบใช้แบบสีธรรมดา แต่ว่าสีที่ชอบเนี่ยจะเป็นสี amber แล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ของฟิล์มเนี่ยก็จริงๆก็ใช้ไปเรื่อยๆก็ชอบทุกอันเลยนะ อืม เพราะว่าก็สวยทุกอันเลยนะคะ แล้วก็ปุ่มด้านหลังตรงนี้เขาก็มีหลายปุ่มเหมือนกัน ซึ่งเราจะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นเป็นปุ่มคันโยกเนาะ ซึ่งเราสามารถเลือกปรับต่างๆได้ง่ายนะคะ มีปุ่มกดเล่นกดลบอะไรเงี้ย ซึ่งด้านหลังตรงนี้ก็คือใช้ง่ายมากนะคะ แล้วก็หน้าจอเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด สามจุดห้า นิ้ว ซึ่งใหญ่มากนะ คือมันเห็นค่อนข้างเต็มตา แต่ว่าเอาจริงๆ เวลาที่เราไปเจอแสงที่มันแบบค่อนข้างจ้าอะไรเงี้ย มันก็แอบไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะคะ แต่ว่าเอามาให้ใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าดีมากๆแล้วอ่ะแล้วก็นี่เห็นไหมด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีกระจกให้แบบนี้นะคะ มีแฟลชให้ด้วย คือการมีกระจกแบบนี้เวลาที่ใครถ่ายเซลฟี่อ่ะมันก็แบบเออพอเห็นตัวเอง แต่ถามว่าเห็นเยอะขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่ามีให้ก็ดีกว่าไม่มีนะคะอืมซึ่งส่วนตัวเองอ่ะแพทไม่ได้เป็นสายเซลฟี่เท่าไหร่นะ ก็ไม่ได้ซีเรียสมาก แต่ว่าเอาจริงๆ อันนี้มันถ่ายง่ายไงเวลาที่เราถือแบบเนี้ย เนี่ย คือมันพอเห็นนะ มันพอเห็นแล้วมันก็พอกะระยะได้นะคะ ซึ่งอ่ะอันนี้ก็ใช้งานได้โอเคแหละ ตัวนี้นะคะจะมีแฟลชในตัวอยู่ด้านนี้เนาะ คือมีแฟลชตรงนี้แล้วก็จะมีในส่วนของตัวรูขาตั้งกล้องอยู่ด้านนี้นะคะ คือถ้าใครที่อยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เราไม่ได้มีแบบว่ามีคนไปถ่ายให้อะไรเงี้ย อยากจะตั้งกล้องถ่ายเองก็สามารถเอาพวกขาตั้งกล้องนะคะ มาเสียบตรงนี้ได้ง่ายๆเลย รุ่นนี้ด้วยความที่เขาเป็นกล้อง Hybrid Instant Camera เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันจะสามารถทั้งปริ้นภาพได้ แล้วก็สามารถที่จะถ่ายรูปแล้วก็เก็บไว้ใน เอส ดี card ได้ เพราะฉะนั้นเราสามารถใส่เป็นตัว micro เอส ดี card ได้นะคะ แล้วก็การชาร์จเนี่ยจะเป็นการชาร์จผ่าน Type C ค่ะ มาพูดในส่วนของตัวสเปคกันบ้างนะคะ กล้องตัวนี้จะบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัว Hybrid Instant Camera เนาะ แต่ว่าความละเอียดเนี่ยค่อนข้างชัดเลยนะ คือลบภาพจำที่เราเคยจำว่า เฮ้ย กล้องกล้องที่เป็นกล้อง Instant Camera เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือถ่ายแล้วปริ้นอะไรเงี้ย รูปที่เก็บมาอาจจะแบบความละเอียดไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ความละเอียดค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ก็คือความละเอียดจะอยู่ที่ สิบหก ล้าน ซึ่งเดี๋ยวขึ้นภาพตัวอย่างให้นะคะ คือถ่ายแล้วคือดีเลยอะเอาไปลงโซเชียลได้ง่าย ๆเลยนะ แล้วก็ค่ารูรับแสงตัวนี้จะอยู่ที่ สองจุดสี่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราถ่ายในที่แสงที่มันแบบมีความมืดหน่อยอะไรเงี้ยเนาะ มันก็ยังสามารถเก็บพวกความสว่างได้มาค่อนข้างดีอยู่นะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกไปใน session ก่อนหน้าก็คือเขาจะมีเป็นตัว Effect Lens นะคะ แล้วก็ Effect Film เนาะ มาอย่างละ สิบ แบบ ซึ่งสามารถปรับได้ที่ปุ่ม Dial ทั้งสองข้างได้เลย แล้วก็ยังมีรูปแบบของฟิล์มให้มาเลือกเล่นอีก หก แบบ คืออันนี้สนุกนะ คือถ้าใครเป็นสายแบบเออชอบถ่ายภาพเนาะ แล้วก็ชอบแบบ mix effect อะไรอย่างเงี้ย คือมันสนุกเลยอะคือถ้าไปเที่ยวกับเพื่อนอะไรเงี้ยนะ คือแพทว่าอันเนี้ยได้ภาพที่หลากหลายแน่นอน
อ่าโอเค สมมุติว่าเราชอบรูปนี้นะคะ นี่คันโยกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ดึงเข้ามาเลย เสร็จปุ๊บหมุน ให้ดู นี่ เท่อะคือรู้สึกว่า interface ที่เขาใส่มามันมีความแบบมีลูกเล่นเนาะ คือมันทำให้เราแบบรู้สึกว่าเราอยากถ่าย เพราะว่าเราอยากใช้พวกฟังก์ชันที่เขาให้มา ถ้าเป็น wide เนี่ยแผ่นจะเป็นประมาณนี้ มันก็จะเต็มตา แล้วก็เอาไปให้คนที่แบบเราอยากให้ได้ สมมติว่าใครไปงานแต่งงานอะไรเงี้ย เราแบบถ่ายรูปมาเสร็จปุ๊บใช่ไหม นอกเหนือจากที่เราอ่ะจะได้แบบเอารูปอ่ะไปใส่ในเอาไปส่งให้เขาอะไรเงี้ย เราก็ยังปริ้นรูปให้เขาแบบนี้ได้เลย ซึ่งอันนี้จริงๆอ่ะนอกเหนือจากที่จะปริ้นจากในตัวกล้องได้อ่ะมันก็ยังสามารถที่จะแบบว่าเอ่อโหลดแอปมาเนาะแล้วเราก็สามารถเลือกปริ้นผ่านรูปในมือถือของเราได้เลย นี่รูปนะคะ นี่ค่อยๆขึ้นมาไม่ต้องสะบัดนะ
แล้วกล้องตัวนี้นะคะเป็น Hybrid Format Wide ตัวแรกจากทาง Instax คือก่อนหน้านี้ถ้าเราเคยใช้กล้อง Instax เนาะเราจะได้รูปแบบของฟิล์มอะในรูปแบบไซส์เล็กก็คือเป็นฟิล์มไซส์มินิ ทีนี้รุ่นนี้ค่ะ Instax ออกมาแล้วนะคะ ใช้คู่กับตัว ฟิล์มนี่เป็น format wide แบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราถ่ายรูปมาอะไรเงี้ยจะเห็นภาพที่มีรายละเอียดเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็มีความกว้างขึ้นทำให้สามารถเก็บภาพได้จุใจมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยเออมองว่าเป็นข้อดีนะ อันเนี้ยคือแพทชอบมากเพราะว่าก่อนหน้านี้อึดอัดใจมากเลยอะเวลาที่ใช้แบบเอ่อ Instax รุ่นก่อนๆเนาะที่เป็นแบบฟิล์มมินิอะมันเล็กไปอะเวลาให้เพื่อนไปก็แบบอืมคือก็สวยแหละแต่ว่าไซส์มันเล็กไปหน่อยอะไรเงี้ยทีนี้เขาใส่มาเป็นแบบไซส์ใหญ่แบบนี้เลยอะซึ่งอันเนี้ยคือแพทชอบเลยนะคะ รุ่นนี้สามารถเชื่อมต่อกับแอป Instax Wide Evo ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถปริ้นรูปจากมือถือได้เลยอะ่ะ คือถ้าสมมติว่าใครมีรูปที่แบบเอ้ยถ่ายกับเพื่อนหรือว่าถ่ายกับแฟนถ่ายคนเดียวอะไรเงี้ย แล้วก็เราอยากจะปริ้นออกมาเนี่ย เราก็สามารถที่จะเลือกรูปจากในแอป แล้วก็ปริ้นออกมาได้เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเยี่ยมมากเลย บ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดที่แท้แล้วก็เข้ากับยุคสมัยนะคะ แอปก็สามารถโหลดได้ในใน Store ได้เลยนะคะ ใครมีแบบมือถือก็โหลดได้ทุกคนเลย ใช้งานมาแล้วเป็นยังไงบ้าง คือต้องบอกว่าจากการเอาไปใช้งานประมาณ หนึ่ง วันกว่าๆเนาะ เอาไปเที่ยวอะไรเงี้ย คือจะบอกว่ากล้องตัวนี้มันใช้งานง่ายมาก คือปุ่มเขาอะ ถ้าตอนแรกเราเจออาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย ปุ่มมันแบบ เฮ้ย มันมีหลายปุ่มจังเลยอะไรเงี้ย ใช้ยากหรือเปล่า แต่ว่าจริงๆมันใช้ไม่ยากนะ อย่างแบบพวกปุ่ม dial อะไรเงี้ย ก็ปรับได้ง่ายเลยนะคะ ใช้งานง่ายมาก คือถ่ายรูปแล้วสนุกมาก และที่สำคัญด้วยความที่ดีไซน์ของเขาเนาะ คือมันหล่อแล้วก็มันเท่มากเลยอะ ดูสิ คือเวลาที่เราแบบสะพายไปข้างนอกเนี่ย มันจะให้ความรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันเป็นเครื่องประดับอย่างหนึ่งในร่างกายเราเหมือนกันนะ ซึ่งอันเนี้ยถือเป็นข้อดีของรุ่นนี้เลย ตัวเนี้ยเอาจริงๆน้ำหนักอะไม่ได้หนักนะ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัม คือถ้าใครแบบใส่คู่กับสายสะพายอะไรเงี้ย แพทมองว่าไม่หนักนะ คือถือทั้งวันนะก็คือไม่ได้เมื่อยไม่ได้อะไรเลย อาจจะแบบต้องปรับตัวในระยะแรก เพราะว่าคือก่อนหน้านี้หลายๆคนอาจจะใช้เป็นแบบตัวรุ่นที่เป็นตัวรุ่น Instax รุ่นเดิมของทางฟูจิเนาะ ทีนี้อาจจะแบบไซส์มันอาจจะไม่ได้น้ำหนักเยอะเท่าตัวนี้ แต่ว่าจริงๆก็ไม่หนักนะ สี่ร้อยเก้าสิบ กรัม พกพาได้สบายเลยนะคะทั้งวัน คือฟิล์มตัวนี้มันเป็นแบบ wide เนาะ อันนี้ชอบมากชอบเป็นพิเศษ เพราะว่าเป็นคนชอบแบบรูปที่มันไซส์ใหญ่หน่อยนะคะ พอมันเป็นแบบฟิล์ม format wide แล้วเนี่ยมันก็ทำให้รูปเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะขึ้น แล้วก็มันคือมันใหญ่ขึ้นนะ เออ มันเต็มตา มันสะใจดีนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีของรุ่นนี้เหมือนกัน ถ้าเราใช้งานเนี่ย อันนี้คือถ่ายเล่นกับเพื่อนได้ทั้งวันเลย คือแพทเชื่อว่าถ้าลองถ่ายไปแล้วนะ เพื่อนต้องเรียกเราแบบว่า เฮ้ย ไปถ่ายรูปให้หน่อย เพราะว่าคือมันสนุกอะ คือมันสามารถปรับได้ทั้งเอฟเฟกต์ของเลนส์เนาะ แล้วก็ปรับได้ทั้งเอฟเฟกต์ของฟิล์มอะ แล้วเรายังปรับรูปแบบของฟิล์มได้อีก ที่สำคัญมีแฟลชมีอะไร จะถ่ายเซลฟี่ก็ได้ ถ่าย landscape ก็ได้ ถ่าย portrait ก็ได้ คือถ่ายได้หมดเลย อันเนี้ยสนุก สนุกมากๆ คือยุคนี้เนาะมันเป็นยุคที่แบบว่ากล้องดิจิตอลอะก็คือกลับมาบูมอีกครั้งนึง คือกลับมาแบบ popular มากอะไรเงี้ย คือถ้าใครชอบแนวกล้องเก่าๆ กล้องฟิล์มอะไรเงี้ย แต่ว่าเรายังได้ความละเอียดชัดนะ อย่างที่บอกคือตัวนี้ความละเอียด สิบหก ล้านนะคะ คือมันก็มีความคมชัด แต่ว่ามันก็ยังได้ความแบบสไตล์เป็นกล้อง อ่า กล้องฟิล์มสมัยเก่าอยู่อะไรเงี้ย ซึ่งเอฟเฟกต์เราก็เลือกได้ตามใจชอบเลย ถ้าจะติดตรงนึงก็คือน่าจะเป็นตรงหน้าจอนะคะ แอล ซี ดี อย่างที่บอกก็คือ ไซส์มันใหญ่แหละ แต่ว่าเวลาที่เขาเจอแสงแบบจ้าๆมากอะไรเงี้ย ซึ่งสถานการณ์ในประเทศไทยเนี่ยมันเจอได้บ่อยนะคะ แบบคือแดดบ้านเราเนี่ยก็คือเปรี้ยงมาก คือเวลาที่เราไปเจอแบบแสงแดดจ้าๆอะไรเงี้ย ตัวนี้แอบมองไม่ค่อยเห็นนิดนึงนะคะ ก็คิดว่าเป็นอีกหนึ่งจุดละกันที่อาจจะต้องต้องลองดูนะคะ แต่ถ้าถามว่ามันมีมันมีผลกับการถ่ายขนาดนั้นไหม มันก็มันก็นิดนึงแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมด เพราะว่ามันก็ยังเห็นเห็นอยู่นะคะ ว่าเออเราถ่ายอะไรแต่แค่แบบมันอาจจะมีความแบบว่าเออต้องต้องเบี่ยงมุมนิดนึงอะไรเงี้ย ถ้าเอาโดยรวมก็แพทแพทค่อนข้างชอบนะคะ ส่วนตัวเป็นคนชอบกล้องแนวนี้อยู่แล้วชอบกล้อง Instant Camera อยู่แล้วนะคะ อืมคือเขาพัฒนามาเยอะขึ้นอะเป็น format wide ด้วย อันนี้คือส่วนตัวแพทก็ค่อนข้างชอบเลยทีเดียว กล้องตัวนี้เหมาะกับใคร เอาจริงๆเหมาะกับทุกคนเลย เหมาะกับทั้งคนที่เป็นมือใหม่ อยากถ่ายรูป คนที่ถ่ายรูปมาแบบเก่าเกมแล้วอะไรเงี้ยได้หมดเลย โดยเฉพาะคนที่ชอบกล้องแนว Instant Camera นะคะ ต้องเก็บนะอันเนี้ยควรมีเก็บสะสมไว้ เพราะว่ามันใช้งานถ่ายสนุกมากนะคะ แล้วก็คือด้วยความที่เขาแบบอัปเกรดมาเนาะเป็นแบบ format wide แล้วมีการพัฒนาทั้งรูปแบบที่เป็นเอฟเฟกต์ต่างๆ ใส่มาให้เราอะแล้วเป็นไฮบริดด้วย คือแพทว่าอันเนี้ยเหมาะกับทุกคนเลยนะคะ ถ้าใครมีงบเนี่ยจัดได้เลยนะ แล้วก็ตัวนี้อย่างที่บอกคือมันเป็นอีกหนึ่งในเครื่องประดับในร่างกายเราเนาะ เพราะฉะนั้นเวลาที่ใส่ไปเดินข้างนอกอะไรเงี้ยมันจะ complete look ในการแต่งกายของเราด้วยนะคะ ใครชอบแต่งแบบแต่งตัวแบบว่าแนวคุมโทนอะไรเงี้ยสีดำสีขาวหรือว่าสีอื่นก็ได้นะ คือสะพายกล้องตัวเนี้ยแพทว่าเออลุคมันดูมีอะไรเยอะขึ้นเลย เอาเป็นว่าเหมาะกับทุกคนนะคะ คือแพทก็คือโดนตกมาแล้วนะคะ ก็คิดอยู่ว่าเออจบรีวิวเนี่ยก็ควรจะต้องแบบไปสั่งซื้อเพิ่มอีกสักหนึ่งตัวให้ตัวเองนะคะ ราคาตัวนี้body จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งอันเนี้ยแอบแบบ แอบผิดผิดคาดนะ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าราคาเขาจะสูงกว่านี้ พอด้วยความที่เราอะไม่ได้รู้ราคามาก่อน แล้วเราก็เออมาถึงเราก็จับตัว body เลยเนาะ แล้วก็ลองใช้งานอะไรอย่างเงี้ย คือเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนแรกคิดว่าน่าจะประมาณ หมื่นห้าพันไหม หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ราคาราคาดีนะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้วก็ถ้าคู่กับตัว Instax Wide เนาะ ตัวที่เป็นฟิล์มที่ใส่มาให้เนี่ยเอ่อตัวฟิล์มนะคะ Instax Wide Evo สิบ รูปจะอยู่ที่ราคา สี่ร้อยหกสิบ ซึ่งเราไม่ได้ราคานี้อยู่แล้วแหละ เพราะว่าในแพลตฟอร์มออนไลน์อะไรเงี้ยเขาก็มีโค้ดมีอะไรให้เราใช้ได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ราคาส่วนตัวเองนะ อันนี้สำหรับแพทคนเดียวนะคะ ถือว่าราคาค่อนข้างโอเคกับการที่แบบเราได้ลองจับลองใช้แล้วก็เจอฟังก์ชันต่างๆของเขาอะได้เห็นรูปภาพได้ลองใช้จริงๆอะแพทว่าราคานี้ไม่ไม่แพงเลยนะคะ สามารถสั่งซื้อได้นะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ร้านกล้องสีชมพูนะคะ ร้าน ZoomCamera ทุกสาขาหรือช่องทางออนไลน์ ถ้าใครกดในเว็บไซต์นะ มันก็จะมีแบบการขึ้นโค้ดให้นะคะ โดยที่แบบเราไม่ต้องไปกรอกโค้ดอะไรเลย ก็สามารถเลือกจิ้มโค้ดแล้วก็สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดถูกใจนะ แล้วก็ฝากกดติดตามร้าน ZoomCamera ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย